นี่ก็อีกมากมายสำหรับของเล่นลูกหลานในตำบลฉลองนะคะ ก็ <coughs> มีทั้งงบของเทศบาล มีทั้งผู้ ใจบุญนะคะ ก็มอบทั้งจักรยานของเล่นอีกเยอะแยะ ให้ลูกหลานคนในตำบลฉลองพรุ่งนี้นะคะ เราก็อยากจะปลูกฝังนะคะ วิธีการให้ลูกหลานเราจะมอบจะให้ยังไงก็ปลูกฝังลูกหลานเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตในอนาคตของคนในตำบลฉลองค่ะ อีกเยอะแยะเลยค่ะ นี่สำหรับลูกหลานเราทั้งนั้นนะคะ พรุ่งนี้นะคะเจ็ดโมงเช้าโลตัสฉลองลานจอดรถเรียนเชิญลูกหลานในตำบลฉลองและพื้นที่ใกล้เคียงทุกท่านค่ะ วันนี้เทศบาลตำบลฉลองนะคะ เรากำลังนำจักรยานไปที่โลตัสฉลอง เจอกันพรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงเช้าไปได้เลย เรามีอาหารการกินมีของเล่นเยอะแยะ มีจักรยานเกือบสองร้อยคัน และมีของแจกอีกมากมายค่ะ ไปค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ โลตัสฉลองค่ะ นี่เรามีรถนำข้างหลังนะคะ รถ จักรยานเต็มหกล้อเลย